นะคะเป็นผู้ชายนะคะหน้ามันสิคะ
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับ
ดูหน้ามันน่ารักมากเลย ใช่ไหม ตบตบตบตี ไอ้มันดูดีมันจะทำอะไรวะ คอยนะคะแล้วก็ตีมันไปเลย เดี๋ยวนะ โอ้ขอโทษขอโทษไม่ได้หรอ เอาอยากขยักหน้าหลายเบื่อ อุ้ยเอ๊ะเอ๊ะทำไมอ่ะนอนทำไมอ่ะนอนเซิร์ฟทำไม ฮะ เนี่ย หน้าตีมันครับ เรามีหมาสองตัวนะทุกคนแต่เราอ่ะให้ดูแค่ไอ้นี่นะ เราพาไป ไอ้โชค โชคลาภ โชคครับมา ออกมา เพื่อนหนูอยู่นู่นน่ะ ไป มานี่มา มาสิ มาสิ ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ